สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ แจงข่าวฉาว หมอฟรัง นรีกุล แจงแล้ว หลังโดนโยงข่าวฉาว แย่งแฟนชาวบ้าน เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนแรง เมื่อนักแสดงสาวดีกรีนักศึกษาแพทย์ ฟรัง นรีกุล เจอข่าวลือแย่งแฟนคนอื่น ติดเทรนด์ทวิตเตอร์และมีหมอหนุ่มเข้ามาพัวพันในข่าวด้วย แต่ต่อมาฝ่ายชายก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจง หลังถูกโยงเอี่ยวดราม่าว่าไม่เกี่ยวข้องกันทำเอาชื่อของฟรังติดเทรนด์แบบข้ามคืน แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนจากเจ้าตัว เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ล่าสุดทางด้านหมอฟรังก็ออกมาชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุแคปชั่นว่า ฟรังขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ และขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ พร้อมชี้แจงในภาพเพิ่มเติมด้วยว่า เมื่อคืนออกจากวอร์ด เห็นข่าวที่ออกมา ฟรังตกใจเหมือนกัน เลยใช้เวลาที่ผ่านมาพูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้อง ตอนนี้ฟรังเป็น extern ต้องผ่านวอร์ดหลายๆวอร์ดทำงานร่วมกับพี่ๆ เลยเจอ Resident จำนวนมาก มีทั้งที่สนิทและไม่สนิท กับพี่ที่เป็นประเด็นก็รู้จักกันจริง สนิทกันในฐานะพี่และเพื่อนร่วมงาน เนื่องจากเรื่องที่ออกมามีการพาดพิงถึงบุคคลหลายฝ่ายที่ไม่ใช่บุคคลสาธารณะ และเป็นเรื่องส่วนตัว ฟรังขอไม่ลงรายละเอียดนะคะ แต่ก็มีส่วนที่จริงและไม่จริง เป็นเรื่องที่เกิดจากความเข้าใจผิดกัน ฟรังได้รับการยืนยันว่า ทางพี่ผู้หญิงไม่ได้เป็นคนส่งแชทนะคะ ฟรังขอร้องให้ทุกคนยุติเรื่องทั้งหมด หยุดการพาดพิง ค้นหาตัวตนของทุกฝ่าย พี่ๆเขาไม่ใช่บุคคลสาธารณะ ฟรังไม่อยากให้เกิดผลกระทบกับทุกคนไปมากกว่านี้ ฟรังขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากข่าวที่ออกมา รวมถึงขอโทษที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่างๆ สิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้ฟรังระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและให้กำลังใจนะคะ งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับแห่คอมเมนต์กันถล่มทลาย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ